สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องซื้อหูซื้อคนนะครับมือนี่ก็ยกผม ม่อนพาลุยเหมือนเดิมนะครับมือนี่จะสิพาไปใส่ปลาไหลครับด้วย เหยื่อนะครับ สูตรใหม่นะครับนี่ครับ หาได้ง่ายนะครับ เป็น โครงไก่นะครับเป็นโครงไก่ นะครับ เป็นโครงไก่นะครับนี่ครับเดี๋ยวเราไม่เบิ่งครับ ยี่สิบห้าบาทจากตลาดนะครับยี่สิบห้าบาทจากตลาด หาซื้อได้ง่ายครับไปเบิ่งวิธีการนี้เลยครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะมาสับไก่นะครับ
ไปครับ
ฝักไก่ นะครับ เดี๋ยวลองสับก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะข้าวนะครับ เอาข้าวๆครับเราก็ซื้อโครงไก่นะมาเฮ็ด สูตรนี้สูตรเด็ดครับ นี่ครับสับ เดี๋ยวเราจะเอาใส่อีกนิดนึงนะครับ ดู ยุ่งกับลายนะครับ ยุงเยอะนะครับ น้ำแรงนะครับเอาสับ สักน้อยนะครับ เนี่ยก็ว่ามีอย่างครับมีทำนี่ครับสูตรเฮา นะครับสูตรเฮาเด่น นี่ครับ นี่ครับแล้วเราก็จะเอาใส่เลยนะครับ นี่ครับเป็น ตุ่ม ตุ่มปลาไหลนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันอย่างนอกไปเป็นสิ ชึบชึบนี่ครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน นี่ครับอันนี้ครับ นี่ก็ถอดมา นี่ครับตกใส่มัน ใส่ลงไป จะหนุ่ม นี่ครับ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปทันทีนะครับ ใส่ใส่ นี่นะครับ เดี๋ยวครับหลังนึง นี่เป็นหลังหน่อยนะครับหลังหน่อย หน่อยชึบ หน่อย ใส่ไปนะครับ นี่ครับ เสร็จไปแล้วครับสองหลัง หลังที่สามนะครับ ก็เอาใส่นะครับเอาใส่ไป นี่ใส่สามหลังพอนะครับมัน พิสูจน์ครับ นี่ครับ ใส่ลงไปครับ ครับไปเบิ่งตอนใส่เลยนะครับบาดนี้ นี่นะครับหม่องที่เฮาสิใส่ เป็นสระนะครับ สระอยู่ติดกับไหนานะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ เฮาก็สิไปเริ่มใส่กันเลยครับ โอ้ปลานะครับปลา โอ้มือมือครับ นี่นะครับ มันเข้าใส่หลังแหลก นี่ครับ เดี๋ยวขอ เออ ครับ จักหน่อยนะครับ นี่ครับ หลังแรกของเรานะเราหายังมานั่นไม่ง่ายนะครับ นี่ครับหลังแรกเบื้องหลังที่สองเลยครับ หน้าหน้าหนาวนะครับ กำลังจะหนาวแล้วนะครับ นี่ครับ หลังที่สองที่เราใส่ นี่ครับ ไปอยู่ เดี๋ยวเราเฮ็ด นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ เฮ็ดฐานว่างมันดีๆนะครับ นี่นะครับเราก็วิดน้ำใส่ มันออกนะครับ นี่ครับไปเบื้องหลังที่สามบาทบาท บรรยากาศนะครับยามแลงครับ ครับหลังที่สามมันใส่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้มืดแล้วนะครับ ระวังมือนะครับ นี่ครับ แม่ละงูน นี่นะครับก็วิดน้ำใส่นะครับ หาฐานให้มันมั่นคงนะครับ นี่บ่ได้ครับ หาหม่องใหม่นะครับ เสร็จละ นี่ครับหลังที่สามเสร็จแล้วครับ บรรยากาศครับ ครับ กะค่ำแล้วเด้อครับมื้อนี้ก็ เราอยู่ใส่ไว้นะครับ แล้วก็ถามมาเบิ่งมื้ออื่นเช้านะครับว่า สูตรนี้ สิเจ๋งบ่ครับสิได้บ่ก็ท่าลุ้นมื้ออื่นเช้าครับตอนนี้ค่ำแล้ว ติดตามมื้ออื่นเช้าครับ ครับบัดนี้ก็ยามมื้อเช้าแล้วเด้อครับบาดนี้ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ยามหนาวนะครับไปเบิ่งกันเลยครับพู้นนะครับปลา เลี้ยงปลานะครับลองใส่เบิ่งครับ ไปเบิ่งกันครับ หลังแรกครับ อืม หลังแรกบ่มีหยังนะครับ หลังแรกบ่มีหยังนะครับ ล้างออกนะครับ เอาไว้นี่ก่อนนะครับ เก็บหลังต่อไปเลยครับ ยามมื้อเช้านะครับ เบิ่งบรรยากาศ สุดยอดครับ อืม อิหยังเนาะครับนี่ มีอีปูครับ มี เห็นบ่ มีอีปูนะครับ มีปู มีปลาอิหยังบุ หมูหมดนะครับหมด บ่มีครับ โอ้ยตุ่มขาดนะครับ เออเออเออ หมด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 นะหมด เออเออ ตุ่มขาดนะครับ ตุ่มขาด อืม มาครับมาครับ มาเบิ่งกันสิ่งที่เฮาได้นะครับ หลังอะไรวะ หลังเหงื่อครับ อ่า นี่ครับเรื่องครับ นี่แหละครับ ที่เฮาได้ นี่ก็สิปล่อยนะครับ ปล่อย มีตัวมันนะครับ เป็นแต่อีกับปูนะครับ บ่หมานครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่หมานนะครับ ครับ มื้อนี้ก็ มาเฮ็ดวิธีนี้ให้เบิ่งนะครับ ก็มื้อนี้ก็บ่หมานนะครับบ่ได้นะครับ ก็บ่รู้ว่าเป็นนำอิหยังนะครับ หรือว่าสระอาจจะบ่มีหรือว่าเป็นนำดวงเราอาจจะบ่หมานนะครับ ถ้ามีสูตรอื่น สูตรนี้ก็สิลองไปใส่อีกอยู่นะครับ แต่ว่าก็ลองเปลี่ยนหม้องใหม่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าถูกใจนะครับ การหาปลานะครับ หาปลาไหลนะครับ วิถีชีวิตบ้านๆนะครับ มีได้แหน่บ่ได้แหน่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมแหน่เด้อครับ มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ